วิตายคุณแพนเค้กวันนี้คุณแต่งตัวนี่ยืนยืนนิดหนึ่งยืนนิดหนึ่งโอ้โห โอ้โห ดูสิใส่เสื้อผ้าโพเอมด้วย
อ๋อวันนี้สปอนเซอร์เป็นสมบัติทัวร์ค่ะ โอ้ยเขาติดงานกับพี่หมู
หมูไหนคะ
พี่หมูอาซาว่าค่ะ
อ๋อดูหมูยิ้มสยาม โทษนะคะ mentor ยืนนิดหนึ่ง mentor ยืนประกบประกบเลยดูสิคะคุณผู้ชมส่วนสูงพอดีเป๊ะ
ทำทำให้ฉันรู้เลยว่าเศษคนเป็นยังไงเนี่ย
คุณจะไปถ่อมตนสิคะ เรื่องการดูแล ดูแลตัวเองทานอะไรเป็นอาหารผลไม้อย่างผลไม้
Oh, everything.
ทุกสิ่งทุกอย่างขอหนึ่งชนิด
มะละกอ
มะละกอผลไม้ชอบทานอะไรคะ
Mango.
Mango คุณอ่ะ
ลูกครึ่งลูกครึ่งไม่มีเทส
คุณกินอะไร
ทำไม
มะขามเปียก วิตามินซีมันสูงค่ะ
เอาทานมะขามเปียก
สูงกว่าฝรั่งสูงกว่าส้มถูกต้อง
โอ้แล้วแล้วแล้วเวลาการออกกำลังกายดูแลตัวเองล่ะคุณออกกำลังกายชอบเล่นกีฬาอะไรคะ
ชอบทุกอย่างเลยค่ะ
อาทิเช่นหนึ่งหนึ่งชนิด
โยคะ
โยอะ
โยคะ
โยคะ
Yes.
โอเคโยคะ คุณ
เอ่อฟุตบอล
ฟุตบอล กีฬาที่คุณชอบ
ปั่นแปะ อันนี้กีฬาเทสดี
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องเหนื่อยมากครับเหนื่อยไม่ต้องออกเล่นในร่ม
อ๋อชอบปั่นแปะ
ใช่ครับบริหารหัวไหล่
อ๋อได้ได้ช่วงแขน
อ่า
อ๋อแล้วแบบเวลาพักผ่อน relax ชอบไปที่ไหนคะ
อยู่บ้าน
อ๋อคือคืออยู่บ้าน relax
Relax.
relax เวลานั้นชอบไปเที่ยวที่ไหนคะ
ชอบไปทะเลค่ะ
เที่ยวทะเลเวลา relax พักผ่อนเที่ยวที่ไหนคะ
ใช่เหรอ
ไอ
ใช่เหรอ
โอ้ China
วัดเทพลีลาค่ะ
ไปทำอะไรคะ
ไปทำสังฆทานกับเพื่อนๆ
อ๋อเหรอศิลปินต่างประเทศที่ชอบ
Michael Jackson.
ไมเคิลแจ็คสัน
Yes.
เย้โอเคศิลปินต่างประเทศที่ชอบแล้วก็
Shawn Mendes.
Artist.
ชอนแมนเดอร์โอเค ศิลปินที่ชอบ
ไมเคิลตังค่ะไมเคิลตังค่ะ พอดีฉันอยู่เมืองไทยแล้วสมัยก่อนคุณแม่พาไปดูที่ฮอลลีวูดรัชดา
อ๋อเหรอ
ก็เลยชอบเขา พอดี
ประจำที่ โอเค แล้วเราได้รู้ว่า mentor ครับ
ไอ้เฮียอยู่ว่างๆเขาไม่นัด